สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นสูตรคำนวณสูตรครบสองตัวล่างใหม่รัฐบาลไทย สิบหก ธันวาคม หกเจ็ด แนวทางในการวิเคราะห์นั้นจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันนะคะ สูตรคำนวณดูเส้นที่ขีด ตำแหน่งหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลักสิบล่าง เท่ากับ x บวกสองบวกสองบวกสองบวกหนึ่งบวกสองดังนี้ ย้อนสถิติกลับไปผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ หกบวกห้าบวกห้าบวกห้าดึงลงมา หกบวกห้าบวกห้าได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เท่าไหร่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปดและแปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์กรณีที่มาเบิ้ลนะคะอาจจะดูไม่สวยงามเช่นนี้ออกเก้า หก สองและศูนย์ ศูนย์ ศูนย์มาตัวเดียวโดดๆแต่ว่าก็มางวดเดียวดังนั้นอันนี้ก็ถือว่ามาครบเช่นกันนะเพราะเขาเรียกว่าเป็นสูตรสมการมาครบถ้าจะเห็นได้เด่นชัดยิ่งขึ้นเราก็มาดูในงวดถัดๆมา หาเก้าบวกสองบวกสองบวกศูนย์เราดึงลงมาทำไมคะศูนย์เนี่ยเอาไว้เป็นที่เข้าใจเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสามใส่สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้สิบใส่ศูนย์และศูนย์บวกสองได้สองดังนี้ค่ะ ผลลัพธ์รัฐบาลไทยงวดถัดมาผลออกศูนย์ สี่ สี่และสาม สอง ศูนย์ สี่ สี่และสาม สอง สามมาหลักสิบล่างสองมาหลักหน่วยล่างก็มาสองหลักนะคะ ถัดไปหลักร้อยบวกหลักสิบบนสองครั้ง บวกกับหลักสิบล่างดังนี้ สี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ดเราใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกสองได้สิบใส่ศูนย์ รัฐบาลไทยงวดถัดมาออกสอง สอง หนึ่งและสาม แปด สอง สอง หนึ่งและสาม แปด สามมาที่หลักสิบล่าง แปดมาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างอ่าถัดไปนะสองบวกหนึ่งบวกหนึ่ง บวกสาม สองบวกหนึ่งได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกสองได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่และสี่บวกสองได้เท่าไหร่ได้หกนะ ออกอะไรคะแปด สี่ สามและหนึ่ง หกค่ะแปด สี่ สามและหนึ่ง หกค่ะเออไม่ใช่หนึ่ง หกนะคะเดี๋ยว อันนี้เนี่ย ได้หก หนึ่งคุณผู้ชม เกือบ เดี๋ยวฉัน จะคิดสูตรผิด อืม ปะโถติโถนะคะ เกือบไปแล้วเย็นนะคะ อ่ะ ออกอะไรเมื่อกี้ แปดสี่สามและหกหนึ่งเป็นหกหนึ่งนะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนึ่งหกนะคะ เพราะฉะนั้นหกมาหลักสิบล่าง หนึ่งมาหลักหน่วยล่าง อ่า มาครบ สิบล่างและหน่วยล่างดังนี้ ทีนี้ สิบหกธันวาคมหกเจ็ด หลักร้อยบวกกับหลักหน่วยบนสองครั้ง บวกหลักสิบล่าง แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกหกได้ยี่สิบใส่ศูนย์ ศูนย์บวกสองได้สอง สองบวกสองได้สี่ สี่บวกสองได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด และเจ็ดบวกสองก็ได้เก้า ผ่านนะ แทนแรม แทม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  ตุ่มตุ่มตุ่มโป๊ะ วิ่งล่างได้เลขเจ็ด วิ่งบนล่าง เออ วิ่งล่างคำนวณได้เลขหกใช่ไหมเมื่อกี้ วิ่งอะไรนะ บนล่างมีเลขเจ็ด อ๋อ วิ่งสิบล่างได้เลขหก วิ่ง วิ่งบนล่างได้เลขเจ็ด วิ่งหน่วยล่างได้เลขเก้า แล้วแต่คุณจะผสมผสานกันนะ ดิฉันก็ชี้แจงให้รับทราบว่า อย่างไร แล้ว แล้วอันเนี้ยแต่ละสูตรจะมา อะแดปกันยังไง ลองไปฝึกพิจารณาดูนะคะ อืม ใช้คำนี้ก็ไม่ถูก สถิติเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ดังนั้นเนี่ย ดูพอประมาณนะ ดูพอแก้กระใสนะคะ อ่า ซื้อลอตเตอรี่เหมือนกัน ซื้อแค่ใบสองใบพอ อย่าไปซื้อเยอะนะ อืม ไม่มีตังก็ไม่ต้องซื้อค่ะ นะคะ เออ มีใครเขาห้าม ไม่มีใครเขาบังคับ อืม นะ คนมักมันก็มักนะคะ เออ ถ้ามักแล้วไม่ทำให้ใครเดือดร้อนก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามัก มักแล้วสิ่งนั้นทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็แล้วไป ถ้ามักแล้วถ้าจะเดือดร้อนก็เดือดร้อนแค่ตัวเองนะ อย่างดิฉันมัก อย่างดิฉันมักตัวเลขเนี่ยดิฉันสมมุติดิฉันซื้อนะ ดิฉันไม่ถูก ดิฉันก็เดือดร้อนแค่ตัวเองนะ เออ ก็ไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่นนะ เพราะฉะนั้นน่ะ นะ อันนี้เฝ้าให้ ให้ ให้พวกที่แบบว่าเหมือนมีศีลธรรมจรรยาเยอะ แต่ไม่รู้ว่ามีจริงหรือเปล่านะ บางทีก็โอ้โหนะ สูบบุหรี่เป็นกระตัก เป็นลัง เป็นลัง เบาเบียร์ปลาปิ้งก็เป็นลัง เป็นลัง อ่ะ แต่ความจริงก็ไม่ ก็ไม่ผิดนะ ทำไมรู้ไหม ถ้า ถ้า ถ้าอยู่ ถ้าใช้แล้วแบบไม่ไปทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน เพราะว่าอะไรรู้ไหม เกิดมาครั้งเดียวในชีวิตค่ะ อันไหนม่วนก็เอา อันไหนบ่ม่วนก็แล้วไป <laughs> อันนี้พูดแบบ <laughs> อ่านะ พอคุณโตขึ้นโตขึ้นนะ <laughs> เลยวัยกลางคนเลยวัยอะไรไปแล้ว คุณก็จะเปลี่ยนความคิดไปนะดิฉันก็คิดอย่างนี้นะอ๋อมักม่วนมักม่วนก็เอา <laughs> นะคะเออ อันไหนบ่ม่วนก็ไป <laughs> นะคะเออ แค่นั้นตัวชีวิตนะ คิดอะไรมากจริงไหมเออนะคะ เหมือนเหมือนวันนี้ เดี๋ยวจะไปชมดอกไม้ซะหน่อยนะคุณผู้ชม นะ ความจริงแล้วไม่ไม่อยากจะไปเท่าไหร่หรอกเพราะว่าอะไรรู้ไหม เมื่อวานนี้ โอ้เมื่อวานนี้นะ ตอนกลางคืนตื่นมา คันจมูกอะ คันแบบยิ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 บดิฉันบี้จนจมูกแดงหมดเลย แล้วก็มีไอมีไอด้วยนะ เออ ทีนี้ก็ไป เขาก็ให้ยามายาฆ่าเชื้อ มียาฆ่าเชื้อกับยาลดน้ำมูกกับยาแก้ อักเสบ เพราะว่ามัน ฉันก็กันไว้ก่อน มันรู้สึกเคืองเคืองคอ ก็ น้ำมูกก็ไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเกือบจะไม่มีแล้วล่ะนะ ก็เหลือแต่ แบบมันเพลียๆน่ะ แต่เวลาทานยาเนี่ย ทานยาเขาเรียกว่ายาอะไรนะ ยาลดน้ำมูกเหรอ ลดน้ำมูกแก้ไอเหรอ มันจะรู้สึกแบบว่า จะรู้สึกแบบว่าคันคันคอนะคุณผู้ชม อ่ะ แค่นี้นะ รู้สึกง่วง อ่ะ ขอบคุณค่ะ